ท่านจะรวยไม่หยุด ใครจะมาฉุดก็ไม่อยู่
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ ในเรื่องของยางพาราซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจสำคัญของประเทศนะครับประเทศไทยได้ส่งยางพาราเป็นอันดับหนึ่งของโลกทีเดียวนะครับแต่ในขณะที่ ยางพาราราคาตกลงก็หมายความว่าไม่ได้ตกลงแต่เพราะยางพาราเท่านั้นนะครับในส่วนของ ตัวอื่นๆก็ได้มีการตกลงด้วยเพราะเนื่องจากว่า สภาวะเศรษฐกิจโลกนะดังนั้นประเทศไทยก็พยายามที่จะมีการผลักดัน ให้ เกิดเศรษฐกิจที่สำคัญทางด้านยางพาราวันนี้องค์กรที่สำคัญของเกษตรกรนะซึ่งมีหลายองค์กรเหลือเกินครับที่กระจัดกระจายอยู่ดังนั้นทางท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ได้มีดำริว่าถ้าหากว่าเกษตรกรมีหลายกลุ่มชาวสวนยางพาราเนี่ยมีหลายกลุ่มมีมากมายอย่างนี้ก็มีปัญหาอย่างมากมายที่ไม่มีข้อสรุปนะก็อยากจะให้องค์กรต่างๆเหล่านั้นได้มีการรวมกลุ่มกันนะรวมกลุ่มกันเป็นหนึ่งรวมกลุ่มกันเป็นหนึ่งเพื่อที่จะนำปัญหาเดียวมาเสนอจะเป็นข้อเรียกร้องหรือว่าจะเป็นเสนอปัญหาอะไรต่างๆเหล่านี้ให้เป็นกลุ่มและเพื่อจะให้สอดคล้องกับบอร์ดของ การยางแห่งประเทศไทยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยสัดส่วนของเกษตรกรสัดส่วนของเกษตรเกษตรกรในภาคต่างๆของประเทศเนี่ยนะก็จะต้องมีสัดส่วนเข้ามาก็ปรากฏว่ามี ภาคเหนือหนึ่งภาคตะวันออกรวมภาคตะวันตกภาคกลางหนึ่งภาคใต้สองภาคตะวันออก เฉียงเหนือหนึ่งอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะก็ได้มีการรวมกลุ่มกัน ซึ่งรวมกลุ่มกันนี้ก็ได้คัดเลือกผู้แทนเกษตรกรและผู้แทนสถาบันเกษตรกรขึ้นมานะวันนี้ก็ได้มีการแถลงการเกิดขึ้นของ สภาเกษตรกร สภาการยางแห่งประเทศไทยนะซึ่งก็ได้ มาแถลงการและก็หยิบยกประเด็นปัญหาต่างๆของชาวสวนยางว่าโอกาสต่อไปนี้ก็จะมีการแก้ไขปัญหาได้ถ้าหากว่ากลุ่มก้อนของชาวสวนยางพาราหรือว่าผู้นำเกษตรกรชาวสวนยางพาราเนี่ยได้มีการผนึกกำลังกันได้มีการรวมตัวกันเป็นหนึ่งก็จะทำให้การพัฒนายางพาราในประเทศไทยได้มีความก้าวหน้า ต่อไปนะเลยก็ได้มีการแถลงการกับสื่อมวลชนและในขณะเดียวกันก็สื่อมวลชนก็ได้มีการสอบถามในเรื่องของปัญหายางพาราว่ามีแนวโน้มว่าราคายางพารานี่จะเป็นอย่างไรสิ่งหนึ่งที่ท่านประธานวันนี้คือท่านอุทัยสอนหลักทรัพย์นะครับซึ่งในฐานะที่เป็นประธานสภาการยางแห่งประเทศไทยและในชีวิตก็ได้ทุ่มเท ในเรื่องของยางพารามาโดยเรียกว่าตลอดชีพของเป็นเกษตรกรนะฮะก็ได้ออกมาพูดว่าสิ่งหนึ่งที่มีความสำคัญนั่นก็คือในเรื่องของยางที่มีอยู่วันนี้เนี่ยฮะซึ่งในสต็อกเนี่ยก็มีอยู่เป็นจำนวนมากถ้าหากว่าในประเทศไทยเนี่ยได้ใช้ยางพาราเอามาใช้ภายในประเทศเนี่ยเอามาลาดถนนภายในประเทศเป็นแสนแสนตันเนี่ยนะก็มันจะทำให้ยางพาราของประเทศเนี่ยได้ลดจำนวนลงนะแล้วก็ทำให้การเคลื่อนไหวของยางพาราเนี่ยมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยการส่งเสริมให้มีการใช้ยางพาราในประเทศเนี่ยนะก็ได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลอยู่แต่ประเด็นสำคัญกันอยู่ว่าเราก็มีข้อข้อถามคำถามอยู่เหมือนกันนะครับว่าแล้ว ทำไมไม่ไม่ไม่ทำนะมันติดอยู่ในปัญหาประเด็นอะไรนะก็ปรากฏว่าปัญหาหนึ่งที่เรามองเห็นนั่นก็คือในเรื่องของ เครื่องจักรกลนะเครื่องจักรที่จะมาผสมกับยางแอสฟัลต์นะซึ่งจะต้องมีการปรับเปลี่ยนในเครื่องจักรด้วยนะเพื่อที่จะทำให้น้ำยางพาราเนี่ยได้เข้ามาใช้ภายในประเทศให้มากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นตรงนี้เองก็เป็นหนทางหนึ่งนะที่ทำให้ ราคายางพาราหรือว่าการขายของยางพาราการแก้ปัญหายางพาราเนี่ยจะได้ จะได้คลี่คลายลงหรือว่าจะดีขึ้นในอนาคตเนี่ยน่าจะดีขึ้นเอาอย่างนี้ครับวันนี้มีการแถลงข่าวกันใหญ่เลยทีเดียวนะครับแล้วก็กลุ่มของคณะผู้แถลงข่าวนั้นก็ได้มาร่วมกันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตานั่นก็คือคณะกรรมการที่จะไปเป็นตัวแทนของกลุ่มเกษตรกรที่ตามนโยบายของรัฐบาลที่ต้องการจะให้เป็นเอกภาพวันนี้เขาก็ได้มาแถลงข่าวแล้วก็ยืนยันให้เห็นนะฮะในห้องประชุมครับกำลังแถลงข่าวกันอยู่เดี๋ยวผมเชิญชวนท่านผู้ชมทางบ้านนะไปชมในห้องประชุมกันครับไปชมท่านประธาน ท่านประธานสภาการยางแห่งประเทศไทยคือท่านอุทัยสอนหลักทรัพย์แล้วก็ท่านจะได้ไปดู คณะกรรมการที่ได้ให้ถ้อยแถลงกันในวันนี้ซึ่งเป็นที่สนใจของ ของสื่อมวลชนเป็นจำนวนมากนะครับขณะนี้เนี่ยผมอยู่ในห้องแถลงข่าวห้องแถลงข่าวนี่ก็คือเป็นห้องแถลงข่าวรัชนีแจ่มจำรัด หกนะฮะที่สันนิบาตสหกรณ์แห่งประเทศไทยเขตดุสิตกรุงเทพมหานครนะเชิญครับในห้องนี้มีรายละเอียดให้ท่านชมอยู่ครับ
ผมขอขยายความสักนิดหนึ่งนะก่อนที่จะให้สื่อสารมวลชนถามเนี่ยตะกี้ท่านทศพลพูดว่าทำไมบอร์ดข้าราชการเจ็ดคนที่เข้าไปนั่งอยู่นะปัจจุบันเนี่ยไม่กล้าออกอะไร ยกตัวอย่างครับที่เห็นชัดๆที่ผมคัดค้านอยู่และคณะ สมัชชาสถาบันเกษตรกรคัดค้านอยู่แล้วก็เรารวมกันคัดค้านเนี่ยนะฮะ คือเรื่องของการ ขึ้นทะเบียน เขาให้ขึ้นทะเบียนเขาเขียนมาแล้วนะครับให้ขึ้นทะเบียนเฉพาะคนมีเอกสารสิทธิ์ เห็นไหมฮะ เอกสารสิทธิ์ถ้าคนไม่มีเอกสารสิทธิ์อยู่ในป่าสงวนหรืออะไรไม่ได้เลย ขึ้นทะเบียนไม่ได้ใครเดือดร้อนนะครับ เกษตรกรรายย่อยเดือดร้อนใช่ไหม เออเมื่อเกษตรกรรายย่อยผมประกาศที่ เอส ที วันนี้วันนั้นนะบอกว่าหัวเด็ดตีนขาดผมจะไม่ยอมแล้วผมก็ทำสื่อไปถึงเลย ให้แต่ละหมู่บ้านนี่ทำประชาพิจารณ์ นะฮะ เขาบอกว่าเอาป่าไม้ป่าไม้นะก็กลัวยิ่งกลัวว่าบอร์ดอีก บอร์ดนี่กลัวแล้วนะเพราะเดี๋ยวเขาเกษียณออกไปเนี่ยมันจะไม่เกษียณธรรมดา นะฮะ ป่าไม้ก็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 กลัวทุกคนกลัวหมดเพราะกฎหมายมันบังคับไว้อยู่แล้วทำไมเราไม่อาศัย คำสั่งคสชหกสิบหกทับห้าเจ็ดกับ มติครม.เมื่อปีสี่หนึ่งนี่ผมเสนอแนะไปอย่างนี้ครับนี่คือการแก้ไขปัญหา ถ้าไม่มีตัวแทนก็ไปนั่งแล้วใครจะนำเหล่านี้ไปบอกในบอร์ดนะครับ ผมถึงต้องเร่งแต่ว่าไอ้นี่ไม่ว่า รัฐมนตรีเห็นควรก็ ท่านเกษียณลงมาไม่เห็นควรก็เป็นเรื่องของท่านที่จะดำเนินการได้ ผมก็อยากจะให้สื่อสารมวลชนได้มีปัญหาอะไรถามเลยครับเดี๋ยวพวกผมพร้อมจะตอบหมดทุกข้อหา คือที่เขาถอนตัวไปวันนั้น สององค์กรเห็นชัดนี่เขาไม่เข้ามาร่วมก่อน แต่ผมก็ยังเปิดโอกาสนะฮะ เราต้องการฮะแต่ว่าต้องมามามีข้อตกลงกันก่อนครับ
สององค์กรนี้อะไรอะคะคือใคร
ชุมนุมสหกรณ์
แนวร่วมกู้ชีพ
ก็แนวร่วมกู้ชีพ นะฮะส่วนสภาเกษตรกรนี่เขาก็ อยู่เหนือพวกเราอยู่แล้วฮะเขาดูแลพวกเราอยู่ นะฮะเราไม่ได้นับเขาหรอกครับแต่ว่าแนวร่วมกู้ชีพเนี่ย แล้วก็ ชุมนุมสหกรณ์ชุมนุมสหกรณ์นี่เขามีบางส่วนเขาก็เข้ามาประชุมอยู่กรรมการ นะครับ ในวันนั้นเขาเข้าประชุมใช่ไหม
มีมีสาม
อ่าถามมา
ที่ไม่วอกเอา
อ่าอ่าเว้นไปแล้วตอบหน่อย
ทั้งสอง
ครับขอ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 อธิบายเพิ่มเติมหน่อยนะครับ คือในในในชุมนุมสหกรณ์การยางเนี่ยชุมนุมสหกรณ์นะชุมนุมสหกรณ์ เอ่อกองทุนสวนยางหนึ่งแล้วก็เอ่อ เอ่อสมาคม ชาวสวนยางสิบหกจังหวัดภาคใต้ เขาเป็นตัวแทนที่เข้าร่วมประชุมยี่สิบแปดกรกฎาคมที่ วชิรานุสรณ์ที่มอเกษตรเขาร่วมด้วย และมติวันนั้น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โหวตว่าภาคใต้จะต้องมีสอง เสร็จแล้วในการประชุมการ คัดเลือกวันนั้นที่ประชุมที่ โรงสุราษฎร์วันที่ยี่สิบสองกันยาที่ผ่านมาปรากฏว่าสององค์กรนี้ก็บอกว่า ขอเพิ่ม จากสองของภาคใต้เป็นสาม ทีนี้ถามว่าหลักเกณฑ์เมื่อคุณไปร่วมประชุมมารับมติมาแล้ววันนี้คุณจะมาเพิ่ม แล้วก็มาแสดงอาการว่าว่าเขาไม่เห็นด้วยอยากจะได้สาม ก็เลยวันนั้นก็เลยเกิดประเด็นของภาคใต้ขึ้นมา แสดงให้เห็นว่าเขาไม่ยอมรับมติจากที่ประชุมใหญ่ซึ่งเขาอยู่เป็นหนึ่งในสิบองค์กรด้วย นะตอนนี้ก็เลยละเขาไว้ก่อน โดยการตั้งตั้งสภาการยางใหม่เนี่ยละเขาไว้ก่อนให้เขาพิจารณาตัวเองก่อนว่า สมควรจะร่วมหรือไม่ร่วมไม่ไม่ได้กีดกันนะครับ ปล่อยโอกาสไว้แต่ถ้าคุณมีความมีมติมีความเห็นตรงกันน่าจะไปแนวเดียวกันก็เข้ามาทีหลังได้ครับแปดองค์กรแปดสิบท่าน ยื่นความจำนงว่าไม่มาหนึ่งหนึ่งองค์กร คือสภาเกษตรไม่มา แล้วก็อีกเจ็ดองค์กรมาหมดมาหมดนะครับมาครบเจ็ดสิบแต่เวลามีการลงมติปรากฏว่า walk out ไปสิบเจ็ดคน สิบเจ็ดคนนั้นก็คือของสิบหกจังหวัดหนึ่ง เท่ากับสิบคนแล้วก็ชุมนุมเกษตรชุมนุมสหกรณ์การยางเนี่ย อีกเจ็ดท่านส่วนอีกสามท่านก็ร่วมประชุมร่วมโหวตด้วย นะครับ
ถ้าส่วนที่เหลืออย่างภาคใต้ไม่ไม่ส่งชื่อหรือไม่ร่วมเนี่ยมันจะสามารถดำเนินการต่อไปได้ไหมคะ
ดำเนินการไปแล้วน้องน้อง
คือส่งไปแล้วก็คือค่ะคือสามารถเดินหน้าต่อไปได้
ส่งรายชื่อมาแล้วอ่า ครับเพราะว่าเพราะว่าถือว่ามติห้าสิบสามที่ร่วมประชุมอ่ะมันเกินครึ่งครึ่งหนึ่งคือสี่สิบใช่ไหมแปดสิบทั้งหมด แต่เข้าประชุมห้าสิบสาม อีกสิบเจ็ดอยู่ด้วยแต่ไปยืนอยู่ข้างนอก แล้วก็ไปส่งเสียงรบกวน เพื่อที่จะลื้อกันประชุมไม่จบวันนั้นบอกประชุมไม่ได้ประชุมไม่ได้แต่ผมก็ พี่น้องเกษตรกรเขานั่งสะกดตัวสะกดจิตแล้วก็ประชุมจนได้ โอเคครับ
อะไรก็แล้วแต่ถ้าเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องเกษตรกรเนี่ย แล้วก็จะ คิดว่ามันเป็นปัญหาและอุปสรรค ที่มันดำเนินการไม่ได้เช่นยกตัวอย่างเช่นนะปัจจุบันนี้ก็คือราคายางตกต่ำทั้งเจ็ดองค์กรต้องมานั่งคุยกันครับว่าหาวิธีแนวแนวทางอะไรที่จะแก้ไขปัญหานี้ โดยคำเสนอซึ่งขณะนี้เราก็ประชุม อยู่ที่เราก็ตั้งองค์กรอยู่แล้ว เจ็ดคณะทำงานอยู่แล้วมีการชดเชยส่วนต่าง ซึ่งราคายาง คือ ทำตั้งแต่ สมัยท่านหม่อมอุ๋ยกับอำนวยปฏิเสธทำไว้นะฮะแต่ตอนนี้ก็ยังทำต่อไปนะครับว่า ชดเชยส่วนต่างรู้ราคายางตั้งไว้หกสิบถ้าขณะนี้สี่สิบเอ็ดก็ต้องชดเชย ให้ครบหกสิบ แต่เราคิดวันราคายางแล้วก็ทำย้อนหลังตั้งแต่เดือนพฤษภาไปถึง สิ้นปีการกรีดคือเดือนเมษา เราจะโอนเงินเข้าบัญชีให้คนละ ไม่เกินสิบห้าไร่แต่ถ้าต่ำ สิบห้าไร่ ไม่เกินนะฮะใครมีเท่าไหร่ได้นะแต่เกินสิบห้าไร่เราไม่ให้ แต่เงินที่โอนนั้นเราจะคิดจากตัวเลขของ สถาบันวิทยางสองร้อยห้าสิบกิโลต่อไร่ต่อปี นี่คือสูตรที่เราตั้งไว้แต่ยังไม่ได้สรุปนะครับยังไม่จบแค่นั้นเรากำลังทำงานอยู่ นะก็ขอร้องวิงวอนพวกเราอย่าไปขัดแย้งกันเราจะทำงานให้คนจนครับ
นี่ไงผมผมขอเสริมหน่อยแนวทาง นะครับ คือสักครู่นี้ ก็คุยกันเรื่องข้อขัดแย้งกันแต่เรา ผู้ก่อการดีนะฮะ ก็เลยมาต้องมาทำใหม่ เพื่อที่จะได้นำเสนอเพื่อที่จะให้รัฐบาลได้แก้ไขปัญหาได้อย่างต่อเนื่องนะฮะ ก็คือเร่งรัด ข้อที่หนึ่งก็คือเร่งรัดดำเนินการตามพระราชบัญญัติการยาง นะครับโดยเฉพาะเรื่องการส่งเสริมการใช้ยางภายในประเทศ การรักษาเสถียรภาพราคายางและการช่วยเหลือด้านสวัสดิการชาวสวนยางและคนกรีดยาง นะครับ ประการที่สองก็คือการเพิ่มซื้อยางในตลาดสำหรับพี่น้องเกษตรกรรายย่อย นี่เราจะต้องนำเสนอแน่นอนไปเพราะเป็นเรื่องต่อเนื่องที่ผ่านมติคอรอมอมาแล้ว นะครับ ซึ่งก็ต้องให้การยางเมื่อก่อนเป็นอสยต้องให้การยางกยทเข้าซื้อยางในตลาดด้วยเงิน นะครับ ซึ่งตอนนี้เงินในการยางก็มีใน สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เอามาช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรก่อน นะครับคุณต้องรวบรวมสามองค์กรมาคุณต้องคิดตัวเลขเงินออกไว้แล้ว นะครับ ซึ่งสมมติว่าเงินอยู่ในการยางนี่หมื่นล้านถ้า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ สามหมื่นห้าพัน ล้านเอามาใช้ก่อนก็ยังได้เลยนะครับ และเงินของรัฐที่มีมติคอรอมอไปแล้วนั้นเนี่ยที่เหลืออีก สองพัน ล้านเนี่ยก็นำมาใช้สิ ใช่ไหมฮะอันนี้เราจะต้องคุยกันอีกทีหนึ่งวิธีการแก้ไขแล้วยางที่คุณไปทำสัญญาไว้เนี่ย ตั้งแต่สมัยไหนน่ะ ประมาณสี่แสนตันน่ะ เริ่มทยอยขนหรือยัง นะครับเริ่มทยอยทำหรือยังที่ไปทำสัญญาระหว่าง จี ทู จี ระหว่างรัฐต่อรัฐระหว่างอะไรคุณทำไปได้ถึงไหนอะไรยังไงแล้ว เพราะมันจะเป็นการกระเตื้องในการซื้อขายยางในตลาดณวันนี้ไอ้ความนิ่งๆนี่มันมีปัญหา ไอ้ความไม่เคลื่อนไหวในการซื้อขายยางมันมีปัญหา มันมีแต่พ่อค้ารายเล็กไปซื้อกลางป่าแล้วก็กดเอากดเอากดเอาพี่น้องรวบรวมยางพี่น้องรายย่อยรวบรวมยางไปขาย นะครับ คนละตันสองตัน ห้าสิบกิโล ร้อยกิโลเอาไปขายเขาก็กดลงมาเหลือเหลือ เหลือยี่สิบเอ็ดบาทเมื่อวานยางก้นถ้วยนะ เพราะนั้นกระบวนการนี้นี่ต้องทำ รัฐเต็มๆเนี่ยนะเราเป็นคนเสนอนะ รัฐต้องอาศัยการยางนี่ซึ่งรวมแล้วภายใต้พระบัญญัติเนี่ย เป็นกลไกในการดำเนินการ นะครับ และเงินที่ได้ขายจากการเจ้น จี ทู จี เนี่ยคุณก็เร่งเร่งนะว่าเนี่ยก็มาซื้อยางต่อดิ ใช่ไหม คุณขนคุณทำสัญญาแล้วเนี่ย แล้วก็ขนไปได้เท่าไหร่ แอล ซี มาเท่าไหร่มันก็จะเป็นเงิน พอเป็นเงินแล้วก็เอาไปซื้อยางต่ออีกสิ มันก็เคลื่อนไหว ถ้านิ่งๆถ้าภาครัฐนิ่งๆเอกชนก็จับมือกัน จับมือกัน ไม่ต้องซื้อ ไม่เป็นไรถูกๆกูซื้อ แพงๆกูเอาไว้ก่อน มันก็เท่านั้นเองนะครับ นี่คือปัญหาที่จะต้องดำเนินการต่อไปเงินที่จะต้องจำหน่ายยางไม่ว่าจะเป็นโครงการเก่าๆโครงการมูลภัณฑ์กันชน ที่ทำสัญญาไว้แล้วขนไปดิ คุณซื้อเท่าไหร่ และตลาดเท่าไหร่คุณก็ตกลงกันดิรัฐเป็นคนตกลงรัฐเป็นคนเสนอ กับผู้ค้าต่างประเทศเอง เพราะถ้าได้ตังมาซื้อขายได้ตังมาคุณก็เอาไปซื้อยางกับพี่น้องเกษตรกรสิณวันนี้ฤดูกรีดยางถ้าหากว่าไม่มีการเคลื่อนไหวยางอยู่ในโกดังที่มันเต็มอยู่นะวันนี้ ถ้ายางใหม่ออกมาอีกจะทำยังไงต่อ นะครับ เราต้องผลักดันเรื่องนี้ นี่คือการทำงาน แต่ถ้าเราไม่มี ตัวแทนบอร์ด มันก็ต่างคนต่างไปนั่นแหละครับ ถ้าตัวแทนบอร์ด องค์กรทั้งหลายเสนอบอร์ดบอร์ดมีองค์ประกอบครบ บอร์ดเป็นคนวิเคราะห์นำเสนอโดยภาครายการภาคเกษตรกรบอร์ดดำเนินการเสร็จนำเสนอคอรมอคอรมอก็ต้องเห็นชอบตามบอร์ดหรือไม่เห็นชอบก็ต้องตีตีกันมานี่คือเวทีในการดำเนินการเพื่อที่จะแก้ปัญหาอย่างทั้งระบบ ภายในประเทศคุณมีนโยบายชัดเจนไหมล่ะ เดี๋ยวนี้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอง คุณมีนโยบายชัดเจนไหมไอ้ไอ้ไอ้โรงงานของสร้างรถ ที่รถ อี เอ็ม ซี รถของทหารน่ะเอาเอาคุณจะซื้อเท่าไหร่ ยางที่เราจะเอาไปใช้ลาดยางถนนเนี่ยคุณจะซื้อเท่าไหร่คุณจะทำอะไรเป็นโปรเจกต์มหาดไทยมีตัวเลขไหม มันต้องเป็นนโยบายอย่างชัดเจนรัฐเต็มๆครับ ถ้ารัฐไม่ส่งเสริมสนับสนุนเกษตรกร รอบนอก ก็จะไปรวมกลุ่มให้พ่อค้ามาประมูล นะครับ มันก็กดลงกดลงโกงตาชั่งด้วยอีกต่างหาก นะ นี่คือมันเป็นปัญหาที่เราอยู่ในพื้นที่เป็นปัญหาที่เราเป็นเกษตรกรชาวสวนยาง ที่ได้เห็น นะครับมาตลอดเราจะต้องแก้ยังไง เพราะนั้นเลขเร่งรัดก็คือดำเนินการในการขับเคลื่อน ก็คือทั้งคสชทั้งมติครม.ที่มีไปแล้วมาตรการเหล่านี้ต้องจัดการให้เรียบร้อย มีมติแล้วครับ เดี๋ยวนี้เฉยๆครับ กลไกของรัฐเฉยๆณณวันนี้ ยังโชคดีต้องขอขอบคุณพระท่านรัฐมนตรีฉัตรชัย ศิริกัญญาท่านมาท่านก็ตั้งคณะทำงานขึ้นมานะครับก็มีได้เพิ่งประชุมไปเมื่อวันที่ยี่สิบแปดครั้งแรกเท่านั้นเอง ก็ยังช้าอยู่ ไม่ว่าจะเป็นระบบการใช้ยางภายในประเทศศูนย์บ่มเพาะหรือแม้กระทั่ง แม้กระทั่งตัวแทนเกษตรกรเข้าไปมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการกับโรงงานของอสยเก่า
เกษตรกรการยาง
ซึ่งเป็นการบริหารจัดการโดยยั่งยืนต่อไปในอนาคต ตามนโยบายของท่านฉัตรชัยที่ได้กรุณาได้เชิญพวกเราเข้าไปพบตั้งแต่วันแรกในการมามามารับนะครับ
ชมรมสหกรณ์การ
เพราะนั้น โดยเฉพาะเร่งรัดที่เกี่ยวข้องกับเรื่องพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางว่าเราจะต้องทำยังไง
ร่วมกู้ชีพ
คณะกรรมการที่จะต้องแก้ไขปัญหา นะครับที่มีมติไว้แล้วนั้นนี่ก็คือแก้ไขปัญหาที่เราจะมีราคาเป้าหมายยังไง ราคาเฉลี่ยยังไง เราจะช่วยเหลือเขากี่ไร่สิบห้าไร่หรือจะช่วยเป็นกิโล มันจะต้องเดินหน้าได้แล้ว คณะกรรมการที่จะต้องมีคณะกรรมการประธานที่ตั้งไว้แล้วก็ยังไม่มีตั้งตัวแทนสามองค์กรห้าคนก็ยังไม่มีตั้งผู้ทรงอาวุธก็ยังไม่มีก็มีความขัดแย้งกันอยู่เนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าไม่มีตรงนี้เดินไม่ได้ก็ต่างคนต่างไปต่างคนต่างมาเดี๋ยวก็จะมีโคมคามโคมคามทางใต้ทางอีสานทางตะวันออกทางนั้นอีกเพราะฉะนั้นกฎหมายก็ไร้ประโยชน์ เท่านั้นเองขอบคุณครับ
คือผมอยากจะเสริมนิดหนึ่งครับว่า เราไม่ได้หยุดแค่นี้สภาการยาง เมื่อเช้านี้ผมเรียนสื่อสารมวลชนว่า ท่านผมไปพบท่าน รองนายกรัฐมนตรี ท่านประจินจันตรอง ซึ่งท่านดูแลเรื่องการวิจัย เพราะว่าการอะไรก็แล้วแต่ถ้าเราจะเริ่มแปรรูป สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย หรือการใช้ยางในประเทศอะถ้าเราไม่เอาวิจัยนำหน้าเนี่ยเราจะอยู่ไม่ได้ เราจะทำไม่ได้ไม่เหมือนมาเลเซียเขา เมื่อเช้าท่าน รองนายกรัฐมนตรีท่านก็อนุเคราะห์นะครับผมไปประชุมที่ทำเนียบมาก่อนจะมาที่เนี่ยนะฮะจนเที่ยงกว่าตั้งแต่เก้าโมงครึ่ง นะฮะ ผมเรียนอย่างนี้ครับ ท่านสรุปว่าท่านจะช่วยในสิบหกมาตรการใน ห้าพัน ล้านนี่ท่านก็บอกว่าท่านจะไปคุยกับนายกให้ ห้าพัน ล้านที่ที่ที่กำลังติดค้างอยู่ใช้ได้ห้าร้อยกับหนึ่งล้านนอกจากนั้นยังใช้ไม่ได้ไอ้หมื่นห้าพันล้านที่ผู้ประกอบการจะไปทำทุกมือก็ยังใช้ไม่ได้ท่านจะไปขับเคลื่อนดูตรงนี้แล้วท่านจะให้ใช้ยางในประเทศอันไหนที่มันติดขัดไม่มีมาตรฐานมอกท่านก็พยายามจะทำให้มันดีขึ้น แล้วท่านจะใช้นักวิจัยเนี่ยมาช่วย นะครับเพราะว่าท่านคุมวิจัยอยู่เพราะงั้นผมว่ามามาเช้าเนี่ยที่เราประชุมกันเนี่ยมีทั้งวก สกว มีทั้งวววช นะฮะเข้าไปเต็มหมดเข้าไปหลายคนแล้วก็มีผมที่ได้รับเกียรติเชิญเข้าไปในฐานะตัวแทนเกษตรกรสภาการยางนี่คือเราทำงานแล้วเราไม่ได้หยุดนิ่งถ้าเราไปหยุดนิ่งอยู่ไม่ได้งั้นเราเดินหน้าทำงานไป นะฮะแล้วก็ไปหาท่านรองนายกมั่งหารัฐมนตรีมั่งหา นายกรัฐมนตรีมั่ง มานั่งว่ากันว่าผมไปเดินสายหา หานายกหารัฐมนตรีเราไปหาประโยชน์มาให้พี่น้องเกษตรกรที่ยากจนข้างหลังเรา เราไม่ได้ไปหาตำแหน่งผมไม่ได้แสวงหาตำแหน่งเลยอย่างนั้นก็กราบเรียนว่าผมท่าน ท่านประจินจันตรองเนี่ยรองนายกรัฐมนตรีท่านให้ความกรุณามากแล้วท่านเห็นว่ายางสำคัญ ท่านวันนี้ท่านบอกว่าท่านเข้าใจเรื่องยางเลยเพราะว่ารายได้จากการแปรรูปแล้วมันมากกว่าที่ขายยางดิบท่านพูดอย่างนี้นี่แสดงว่าท่านเข้าใจแล้วและท่านจะช่วยแล้วแต่ทุกคนนำมาช่วยกันอย่างนี้แปรรูปในประเทศก็ เงินก็เข้าประเทศเหมือนมาเลเซียต่อไปเขมรลาวพม่าต้นทุนก็ถูกกว่าเราเอามาแปรรูปให้หมด สนุกเลยครับพอแปรรูปหมดราคายางก็สูงผู้เกษตรใครได้อะเกษตรกรรายย่อยได้ครับราคายางสูงอ่ะ ดังนั้นผมก็ฝากสื่อสารมวลชนว่าเราทำงานครับเชิญครับ
ขออนุญาตเคลียร์นิดนึงท่านเอ่อเมื่อกี้เนี่ยเราคงจะต้องเป็นห่วงกันอยู่ในเรื่องของในเรื่องของไอ้บอกไอ้คณะกรรมการที่จะขับเคลื่อนของสภาการยางแห่งประเทศไทยเนี่ย คือเมื่อฟังดูแล้วเหมือนกับว่าเอ่อมันจะยังไม่ครบนะมีการเอ่อสรุปว่าเมื่อกี้เนี่ยตามความเข้าใจนะที่น้องก็ถามเมื่อกี้เนี่ย เอ่อที่ผู้ที่ไม่เข้าร่วมเนี่ย เอ่อมันจะทำให้องค์กรการขับเคลื่อนองค์กรนี้จะมีปัญหาหรือเปล่าในการที่จะต้องขับเคลื่อนเดินหน้าของ องค์กรนี้เพื่อตามเจตนารมณ์ของนายกรัฐมนตรีที่บอกว่าให้เกษตรกรนี้ร่วมเป็นหนึ่งทีนี้พอองค์กรนี้เข้ามาก็มีการ ขัดแย้งและยังเข้าไม่ครบตรงนี้นะซึ่งทำให้พวกเราก็มีความเข้าใจคลาดเคลื่อนหน่อยหนึ่งว่าเอ๊ะอย่างนี้องค์กรยังไม่ครบหรือเปล่าหรือว่ามันขับเคลื่อนไปได้หรือไม่มีปัญหาหรืออะไรช่วยช่วยช่วยยืนยันตรงนี้นิดหนึ่งครับ
ครับผมขอชี้แจงหน่อยนะครับคือในในนามของสภาการยางใหม่และก็สมัชชาเก่านะครับ เราต้องแยกงานออกเป็นสองส่วนส่วนหนึ่งคืองานฝ่ายนโยบาย ซึ่งงานฝ่ายนโยบายนั้นคือได้ลงนามโดยรัฐมนตรีกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ แต่งตั้ง ผู้แทนเกษตรกรทั้งประเทศสิบองค์กร ในสิบองค์กรนั้นมีครบครอบคลุมหมดนะครับยังอยู่นะครับชุมนุมสหกรณ์ก็ยังอยู่ นะ สิบหกจังหวัดภาคใต้ก็ยังอยู่ยังทำเป็นคณะทำงานฝ่ายนโยบายอยู่ ทีนี้ความคิดต่างมันคิดต่างตรงที่ว่าเรื่องพรบการยาง เรื่องตำแหน่งในการเป็นกรรมการแค่นั้น ทีนี้อย่างอื่นก็ยังเดินอยู่เมื่อวันที่ประชุมวันที่ยี่สิบแปดเนี่ยยังมากันครบ แถมมาเกินซะอีกเพราะว่าพา เอ่อเอ่ออย่างว่าเลยนะคนตามหลังของเขามาร่วมกันเต็มไปหมด ทำงานอยู่ครบ นะขอทำความเข้าใจว่าสองส่วนนะครับส่วนหนึ่งคือฝ่ายนโยบายกับรัฐมนตรี กับท่านนายก ยังไม่แตกแถวไปไหนยังอยู่เหมือนเดิม มีการแบ่งเป็นเจ็ดกลุ่มเจ็ดกลุ่มเจ็ดคณะเพื่อไปขับเคลื่อนแต่ละคณะประเด็นใดบ้าง ก็ก็มีใส่ชื่อกันไปบางบางท่านเป็นถึงสามคณะนะ เพื่อแก้ไขปัญหายางทั้งระบบซึ่งเป็นคณะกรรมการร่วม นะครับคณะกรรมการร่วมที่ลงนามแต่งตั้งโดยท่าน รัฐมนตรีฉัตรชัยนะครับผมยืนยันตรงนี้ครับ
ก็คือ ในเครือข่ายสิบองค์กรเนี่ยที่ไปพบนายกรัฐมนตรีเมื่อวันที่ยี่สิบห้าเนี่ยท่านชัดชัยสาริกัญญะได้เรียกพบเมื่อวันที่ยี่สิบแปด แล้วเอาทั้งสิบองค์กรตรงนั้นน่ะไปเป็นตัวแทนเกษตรกรเข้าไปตั้งเป็นคณะกรรมการร่วมเพื่อพัฒนายางพาราทั้งระบบแล้วเข้าทำงานเป็นเจ็ดชุดกับกระทรวงเกษตรซึ่งตอนนี้ทุกองค์กรยังอยู่ครบในการทำงานให้กับพี่น้องประชาชนชาวสวนยางทั้งประเทศนั่นคือครบสมบูรณ์หมดแต่ที่มาตั้งสภาการยางใหม่เนี่ยคือเอาเฉพาะ อองค์กรคณะเจ็ดองค์กรตรงนี้ที่ไม่มีความเห็นต่างมีความคิดเห็นเป็นในกลุ่มก้อนเดียวกันที่จะ เป็นสภาการยางส่วนอีกสององค์กรนั้นน่ะคือเขายังไม่ได้เข้าร่วมกับสภาการยางแต่ยังทำหน้าที่ เป็นคณะกรรมการร่วมในการพัฒนายางพาราทั้งระบบของท่านชัดชัยสาริกัญญะที่ทำงานร่วมกับกระทรวงเกษตรครับ
เกษตรกรชาวยางผู้นำเกษตรกรทุกหมู่เหล่า หันหน้าเข้ามาคุยกันนะครับ หันหน้าเข้ามาคุยแล้วก็ เราอย่าไปเสียเวลากับความขัดแย้งกันเลยครับขอสักทีครับความขัดแย้งเนี่ยผมไม่เคยอยากเห็นอยากจะเห็นความปรองดองเกิดขึ้น แล้วก็ มาแก้ไขให้พี่น้องเกษตรกรที่เขารอคอยเราอยู่เขาน่าสงสารมากนะครับไม่มีข้าวสารจะกินผูกคอตายเลยที่ว่ากันเรื่อยๆนั่นแหละเราต้องหันมามาพูดกันตรงจุดนี้ถ้าเราไม่มาพูดพูดจุดนี้เราจะไปเราจะไปว่าว่าอยากจะเป็นนู่นเป็นนี่แล้วก็ไม่ได้มองเขาเนี่ยไม่ได้เราโยนบาปให้แก่พี่น้องเกษตรกรแล้วก็ตัวเองก็จะไปขึ้นอย่างนั้นอย่างนี้มันไม่เอาขอให้มาคุยกันผมเชื่ออยู่อย่างครับ ผมเนี่ยอยู่ก็เป็นนายกสมาคมสหพันธ์ชาวยางแห่งประเทศไทยมาสิบกว่าปีเกือบสิบสิบสี่ปี ผมเรียนงี้ครับคราวนี้ผมแปลกใจมากคนใต้ เขารัก รัฐบาลชุดนี้นะผมมองแล้วถูกใจเขานะ ตามธรรมดานี่ยังหกสิบบาทนี่ยังเดินขบวนนะ ตอนนี้ไม่เดินขบวนเพราะอะไรเพราะเขาเชื่อมั่นเพราะท่านนายกรัฐมนตรีประยุทธ์จันทร์โอชาเชื่อผมเถอะผมก็อยู่กับสัมผัสกับคนใต้มามากพอสมควรอย่างนั้นผมก็ยังหวังนี้ต่อไปว่าเราจะพยายามแก้ไข แล้วท่านก็เป็นรัฐบาลก็เป็นกำลังใจให้สภาการยางเดินหน้าต่อไปตรงนี้แหละครับ เราจะขจัดความขัดแย้งหันมาจับมือกันทำงานเพื่อพี่น้องเกษตรกรผมก็ขอกราบขอบพระคุณผู้สื่อข่าวอีกครั้งเนี่ยขอบคุณมากครับ
ครับผมวิรศักดิ์สิทธิวงศ์
ท่านจะรวยไม่หยุดใครจะมาฉุดก็ไม่อยู่